นะฮะเสียงมันจะดัง ครับเจมาก็จะมีเบรกเหมือนกันนะครับ อ่าก็จะแต่จะมีตอนเบรกมันฟู่ฮะมันจะมีเบรกเพราะมันจะกระชากกระชากนิดหนึ่งไฟมันจะแลบนิดหนึ่งแต่ผมว่าเสียงมันก็นิ่งนะนะครับ ฮะ สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับคลิปนี้ผมแนะนำตัวที่ท่านรอคอยอยู่ครับก็คือสิบนิ้วตัดองศาของเจมาตัวนี้วันนี้เราเปิดราคาณวันนี้นะครับ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ รวมส่งด้วยนะครับแล้วก็มีกลุ่มที่เป็นราคาย่อมเยาวอีกตัวหนึ่งก็คือสแตนเล่ตอนนี้สแตนเล่ thaicarpenter ณเวลานี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับก็ ถ้าอยากได้ถูกกว่าสัก สองพัน เนี่ยก็มาที่ตัวเจมาเราได้แล้วก็มีตัวที่สกิลที่เราเคยรีวิวแล้วก็วันนี้มีสิบสองนิ้วที่เป็นรุ่นราคาเรียกว่า ราคาไม่แรง เจ็ดพัน ปลายๆนะครับเช่นกันนะครับแต่ว่างานสิบสองนิ้วแล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับตรงนี้ นะครับเสียงนิ่มนวลนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปครับ ครับสำหรับท่านที่สนใจสินค้าก็โทรได้ที่ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยหรือจะเป็น ไลน์ แอด thaicarpenter นะครับหรือว่าจะโอนเงินเป็น ศูนย์ สี่ แปด สาม เก้า หก สี่ แปด สี่ หก เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับสำหรับสิบนิ้วที่เป็นรุ่นประหยัดตอนนี้เจมาเราเรียกว่าประหยัดมากๆเพราะว่าราคาตอนนี้อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ รวมส่งด้วยนะครับมาหน้าร้านเหลือ ห้าพันเจ็ดร้อย ถูกมากๆแล้วก็งานก็ดีด้วยนะครับตัวนี้สไลด์ได้นะครับ สิบสองนิ้วนะครับแล้วก็เอียงซ้ายขวาได้หัวเนี่ยข้อดีคือถ้าไม่ต้องพลิกไม้กรณีไม้หนาๆเนี่ยจะได้ไม่ต้องพลิกไม้ใช้หัวเนี่ยเอียงแทนนะครับแล้วข้อดีคือเขาจะคลายล็อกหัวเนี่ยคลายล็อกตรงนี้เลยนะครับเนี่ยฮะมันเหมือนบอสนะครับหรือเหมือนพี่ใหญ่ครับคลายล็อกตรงนี้ครับอ่าแล้วก็เอียงหัวได้เลยอย่างเงี้ยฮะ อ่าตัวนี้มี stopper แล้วจะเอียงฝั่งหนึ่งเข้ามาอย่างนี้นะครับเนี่ยฮะเอียงหัวมันจะเอียงหัวซ้ายขวาซึ่ง ถ้าในท้องตลาดสเปคเอียงหัวซ้ายขวานี้คิดว่าหายากนะครับแต่แล้วเราก็ล็อกเหมือนเดิมนะครับนี่ฮะมีเลเซอร์นะครับเลเซอร์สีแดงนะครับ อ่าเนี่ยฮะ ก็เรียกว่าทำงานได้ดีเลยแต่ว่าวันนี้ผมมีโปร ร่วมกับเจ้าแท่นวาง ที ห้า ตัวนี้นะฮะราคาก็ไม่แรงนะครับแล้วก็น่าใช้เลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดเป็นเซตแล้วแต่นะครับถ้าท่านจะใช้เดี่ยวหรือว่าจะเป็นเซตนะครับหรือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็มีตัวที่คล้ายๆกันก็จะมีสกิลนะครับ แล้วก็จะมีของสเตลเล่นะครับในกลุ่มสิบนิ้วซึ่งเป็นลักษณะเฟืองเหมือนกันนะฮะตัวนี้เขาจะมีเฟืองเอียง เหมือนกันเสียงก็จะรุนแรงดุเดือดเหมือนกันเหมือนกันทุกแบรนด์ครับ นะฮะ เปิดมาอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นเฟืองนะครับมีเบรกนะครับก็จะดังแบบนี้แหละครับทุกแบรนด์ ก็ ก็เวลาปิดมันก็จะมีไฟท้ายเพราะตอนมันมีเบรกเนี่ยมันก็จะเหมือนกันเนี่ยฮะนะฮะจะมีไฟแลบออกมา ครับตัวนี้ก็เป็นสแตนเล่ที่เราก็จำหน่ายอยู่เช่นกันถ้าท่านอยากได้สแตนเล่เรามีนะครับ ตัวพวกนี้กลุ่มนี้จะเป็นเฟืองครับเนี่ยฮะจะเป็นเกียร์ เอียงสี่ห้าจะไม่ใช่ระบบสายพานเพราะฉะนั้นเสียงมันจะดังนิดนึงเดี๋ยวเราฟังนะครับ นะฮะเสียงมันจะดัง เสียงมันจะออกดังนิดนึงแล้วเวลาเบรกมันจะมีฟู่มันจะมีประกายไฟหน่อยนะครับตรงท้ายตรงนี้นะครับ นะครับ ตรงท้ายจะมีประกายไฟหน่อยนะครับแล้วก็มีเลเซอร์นะครับมี แอล อี ดี แต่ว่าเขาใช้เงาของใบสำหรับเจ้าสแตนเล่นะครับตอนนี้เราเปิดอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับครับเจม่าก็จะมีเบรกเหมือนกันนะครับ อ่าก็จะแต่จะมีตอนเบรกมันฟู่ฮะมันจะมีเบรกเพราะมันจะกระชากกระชากนิดหนึ่งไฟมันจะแลบนิดหนึ่งแต่ผมว่าเสียงมันก็นิ่งนะนะครับ ฮะ อ่าความเดินเสถียรนะใช้ได้ผมว่าแล้วก็มีตั้งตัดขาดตัดไม่ขาดเนี่ยได้เลยนะครับเผื่อท่านอยากจะตัดเงี้ยฮะมีสองปุ่มให้เราเลือกเลยนะครับนะเปิดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นลูกเล่นของเขาครับเจ้าตัวนี้ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ รวมส่งครับเป็นของเจม่านะครับมีไฟ แอล อี ดี นะครับอ่า แอล อี ดี แล้วก็มีเลเซอร์สองจุดนี้นะครับอ่านะครับอ่าเนี่ยฮะ ก็เป็นฟังก์ชันที่เรียกว่าในราคาย่อมเยาวแล้วก็ตัดไม้ได้สูงความหนาตรงนี้ได้ประมาณสามนิ้วเลยนะครับตรงนี้สามนิ้วกว่าๆนะครับแต่ถ้า ทุกแบรนด์นะครับสิบ สิบเซนหรือว่าประมาณสี่นิ้วจะไม่เต็มนะครับจะได้ใกล้เคียงนะครับอ่ะนี้ถ้าท่านอยากได้เต็มสี่นิ้วเลยตัดไม้ได้กว้างๆเนี่ยฮะมันก็จะกลายเป็นรุ่นสิบสองนิ้วแต่วันนี้ของเจม่ามารุ่นที่ประหยัดเช่นกันนะครับรุ่นนี้เป็นสายพานมันจะให้ความนิ่มนวลแล้วมีเลเซอร์นะครับอ่าเลเซอร์สีแดงอย่างนี้นะครับ มีเลเซอร์ให้ใบสิบสองนิ้วนะครับเอียงหัวซ้ายขวาได้เช่นกันนะครับตัวนี้เอียงหัวซ้ายขวาได้แล้วก็สไลด์ได้ตัวนี้โอ้โหได้ยาวสิบสี่นิ้วเลยด้วยซ้ำไปนะครับตรงนี้สไลด์ได้ยาวๆเลยนะครับตรงนี้ ใบสิบสองนิ้วนะครับทีนี้ข้อดีของเจ้าตัวนี้คืออะไร นิ่มนวลเพราะเป็นสายพานผมเปิดให้ฟังเสียงนะครับ นะมันจะไม่ฟึกกระชากเพราะว่ามันจะออกตัวนิ่มนวลมันจะเป็นสายพานอ่ะดูอีกทีนะนิ่มนวล นะมันจะนิ่มนวลครับแล้วก็เป็นสายพานท่านอยากได้อะไรสายพานอะไรก็มีจำหน่ายกันตัวนี้ราคาเปิดอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับตัวนี้ราคาดีด้วยนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย กว่าบาทเนี่ยผมไม่อยากให้เป็น แปดพัน เพราะ แปดพัน มันจะกลายมาเป็นรุ่นนี้อ่ะรุ่นนี้ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ถ้า แปดพัน นะครับมารุ่นนี้เลยนะครับ แปดพันแปดร้อย แต่จะได้ความหนักแน่นเลยเพราะว่าตัวนี้ สองพัน วัตต์ตัวนี้ถ้าอยากได้งานหนักๆได้ครับแล้วก็ตัวนี้กระบอกตรงนี้จะถูกจับตายไว้เลยนะครับตรงปลายเนี่ยนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับเนี่ยฮะ แปดพันแปดร้อย รวมส่งตัวนี้มีลูกค้าผมคนนึงบอกว่าผมเขาใช้อยู่แล้วเขาบอกว่ามันใช้ดีนะคุณอนุชิตเพราะว่า คือเรื่องเรื่องคือตัวนี้จริงๆวัตต์มันก็เยอะแล้วก็เขาใช้เนี่ยเขาทำงานมือเดียวเนี่ยเขาบอกตัดไส้สบายๆเลยลงนิ่มๆเลย หลายท่านเปลี่ยนใบสักนิดนึงนะครับตรงนี้ใบบางทีที่ให้ไปผมก็ต้องยอมรับว่าใบที่แถมใบส่วนใหญ่มันจะถ้าท่านเปลี่ยนใบช่วยได้จะจะดีมากตัวนี้อ่า สองพัน วัตต์เป็นรุ่นสายพานนะครับเดี๋ยวฟังเสียงรุ่นอีกทีนะครับ ครับ แต่เสียงตัวนี้น่าจะดุกว่าตัวเมื่อกี้ตัวตัวตัวที่ราคาย่อมเยาวกว่าตัวนี้ตัวนี้น่าจะเสียงดุกว่านิดนึง อ่า อ่าถ้าเทียบกับตัวนี้ เสียงมันจะนิ่มนวล นะฮะตัวนี้ก็ขายดีนะราคาแบบนี้เผื่อท่านที่ตัดงานไม่หนักมากหรือว่าอย่าไปกดมันแรงค่อยๆกดไปตามกำลังของเครื่องนะครับข้อดีคือเผื่อท่านตัดบัวหรือว่าไม้ถุงสูงเนี่ยสี่นิ้วกว่าเนี่ยมันเกือบห้านิ้วเนี่ยมันได้เลยนะครับบางทีท่านอาจจะคอมเมนต์ว่ามันตัดไม่ขาดถ้าเป็นสิบนิ้วสิบสองนิ้วเนี่ยเอาอยู่แน่แล้วราคาตัวนี้เนี่ยผมว่า เทียบเท่ากับสิบนิ้วแบรนด์ดังๆได้เลยนะครับ ครับผมถ้าชื่นชอบตัดองศาสิบนิ้วสิบสองนิ้วรุ่นราคาประหยัดก็วันนี้เป็นทั้งหมดเลยแต่จริงๆของไทยคอมพิวเตอร์ยังมีรุ่นเพดานที่เป็นสิบนิ้วที่ราคาแพงแล้วก็เป็นพวกกลุ่มบอสมากีต้าอะไรอย่างนี้อีกนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปหน้าก็ได้ครับสำหรับวันนี้เอาสำหรับเจ้ากลุ่มที่ราคาประหยัดในกลุ่มสิบนิ้วสิบสองนิ้วกันหวังว่าจะได้รับประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม